นิดาโพลเผย สิบ อันดับที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรี การสำรวจคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายทุกภูมิภาคระดับการศึกษาและอาชีพทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันห้าร้อยสี่ ตัวอย่าง พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบหกจุดห้าสี่ ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ อันดับสองร้อยละ สิบหกจุดเก้าสาม ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันดับสามร้อยละ สิบจุดเจ็ดสี่ ระบุว่าเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อันดับสี่ร้อยละ สิบจุดห้าห้า ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งจากพรรคเพื่อไทย อันดับห้าร้อยละ ห้าจุดห้าหนึ่ง ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ อันดับหกร้อยละ สี่จุดแปดสาม ระบุว่าเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอันดับเจ็ดร้อยละ สี่จุดสามห้า ระบุว่าไม่ตอบไม่สนใจ อันดับแปดร้อยละ สองจุดสามหก ระบุว่าเป็นนายกรจาติกาวนิชอันดับเก้าร้อยละ สองจุดสองสี่ ระบุว่าเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วจากพรรคเพื่อไทย อันดับสิบร้อยละ หนึ่งจุดแปดสี่ ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เห็นด้วยหรือเห็นต่างกับนิดาโพลเม้นเลยครับ